สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ ช่อง Nunew Crazy Car นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมา ทำไฟท้ายเก่านะครับ ของรถเก๋งนะครับ ที่มันสีออก ไม่สว่างนะครับ หรือว่ามันหม่นหมองไปนะครับ อันนี้นะครับผมก็ จะใช้นะครับกระดาษทรายนะครับ เบอร์ หนึ่งพัน นะครับ ลูบแค่หน้าผิวชิ้นงานนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ผมก็จะนำ แลคเกอร์นะครับ ทั่วไปนะครับที่มันขายเป็นสีกระป๋องสเปรย์นะครับ แล้วก็เอามาพ่นนะครับผม แต่ก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวผมจะเอา ตัวหนังสือพิมพ์นะครับ มาแปะรอบๆนะครับผม เพื่อไม่ให้สีแลคเกอร์ไปโดนตัวรถนะครับ โอเคนะครับ ถ้าพร้อมกันแล้ว เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับผม อันนี้นะครับผมก็ได้ทำการ แปะสติกเกอร์หรือว่าแปะหนังสือพิมพ์เรียบร้อยนะครับ ที่ว่าเราจะพ่นแต่ ไฟท้ายนะครับแลคเกอร์นะครับ อีกข้างหนึ่งก็จะเหมือนกันเลยนะครับผม นี่นะครับ เดี๋ยวผมก็จะใช้แลคเกอร์พ่นเลยนะครับผม พ่นประมาณสองรอบนะครับ แต่ก่อนพ่นให้เช็คชิ้นงานด้วยนะครับว่ามันมีอะไรติดขัดไหมครับผม ถ้ามีพวกเศษหินเศษทรายก็ เช็ดล้างก็ทำความสะอาดใหม่นะครับ เราค่อยๆพ่นนะครับผม ไม่งั้นจะไม่สวยนะครับ เดี๋ยวผมจะไปพ่นแลกเกอร์รอบที่หนึ่งก่อนนะครับ ทั้งสองฝั่งนะครับ แลกเกอร์ที่ผมใช้นะครับ ก็เป็นของยี่ห้อตัวนี้นะครับ นี่ครับ ก็เขย่าแล้วเราก็จะไปพ่นนะครับ อันนี้ผมก็จะพ่นรอบที่หนึ่งก่อนนะครับ พ่นบางๆนะครับผม อันนี้ก็จะเริ่มเงาแล้วนะครับ คราวนี้ก็เหมือนกันนะครับผม อ่านี่นะครับ เราก็จะทิ้งไว้สักประมาณ ห้าสิบ นาทีนะครับ แล้วเราค่อยมาพ่นต่อนะครับ คราวนี้นะครับ ผมจะมาพ่นรอบที่สองนะครับ ก็คือเราจะเน้นเลยนะครับผม แล้วก็ จะเอาเงามากหรือเงาน้อยก็แล้วแต่เลยนะครับผม จะพ่นสองหรือสามรอบก็ได้นะครับ แล้วแต่คนชอบเลยนะครับผม ประมาณนี้นะครับผม แล้วแต่ความชอบเลยนะครับ หลังจากที่ผมได้ทำการพ่นแลกเกอร์รอบที่สองไปเรียบร้อยแล้วนะครับ มันก็จะเงาประมาณนี้นะครับผม เหมือนได้ไฟท้ายอันใหม่เลยนะครับ นะครับ คือเงามากนะครับผมพวกนี้ครับ เดี๋ยวผมนะก็จะมาแกะตัวหนังสือพิมพ์ออกนะครับผมพวกนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกันเลยนะครับ ว่าถ้าผมแกะออกมาแล้วนะครับ จะสวยขนาดไหนนะครับ ถ้าหากคลิปนี้นะครับเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ ยังไงก็ฝากกด Like กด Share กด Subscribe ช่องผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปหน้าผมจะทำอะไรเกี่ยวกับรถนั้นก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ